สวัสดีครับ พบกับช่างโอ๋ซ่อมคอมนะครับ วันนี้มีโน้ตบุ๊กส่งเข้ามาซ่อมนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะครับของ ASUS นะครับ รุ่นก็จะเป็น GA ห้าศูนย์สอง ดี นะครับ อา อาการลูกค้าแจ้งว่า เครื่องเนี่ยเปิดติด นะครับ ใช้งานได้แต่การ์ดจอเห็นไหมครับ การ์ดจอ มันเจอแต่ตัว เอ เอ็ม ดี นะครับ มันไม่เจอตัว NVIDIA นะครับ ลูกลูกค้าเนี่ยเคยส่งไปที่ศูนย์แล้วนะครับ ทางศูนย์แจ้งว่าเครื่องเนี่ยโดนน้ำมานะครับ ก็คือจะ เอ่อไม่ได้ประกันนะครับ ทำให้ จะต้องเปลี่ยนบอร์ดนะครับ มูลค่าก็ประมาณสัก สองหมื่นอะไรเงี้ยครับ ลูกค้าก็เลยส่งมาให้ทางร้าน ซ่อมให้นะครับผม อ่าอาการอย่างนี้นะครับ ขึ้นเครื่องหมายตกใจเนี่ยครับ
แนะนำ
อ่าเดี๋ยวผมต้องตรวจเช็คนะครับ เอาบอร์ดออกมาตรวจเช็คก่อนว่า ตรงไหนที่โดนน้ำยังไงนะครับ พอจะซ่อมได้ไหมนะครับ
ไม่อร่อย
อ่าตอนนี้รอยบอร์ดออกไปแล้วนะครับ นี่ครับจะเห็นคราบน้ำเห็นไหมครับ นี่คราบน้ำนะครับ รอยที่โดนน้ำก็โดนมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ดูจากตรงคีย์บอร์ดแล้วนะครับ ก็มาดูที่บอร์ดกันนะครับ อ่าฝั่งที่โดนน้ำเห็นไหมครับ
ห้ามหาทำแบบนี้
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
เออเดี๋ยวยายให้กินก่อน
ก็
ก่อนยายไปเอาให้
นี่นะครับ
กินเลยกินข้าวก่อนเลยต้องกิน
โดนน้ำค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ
ก็
คุณก็มาเรียนอยู่ใช่ไหมล่ะ
อืมไม่รู้ น่าจะ มีบอส มีบอส เกาะทะเลทราย ฮะ ก็ มีไอ้ตัวที่ถือขวานสีแล้วก็
หลังจากล้างทำความสะอาดนะครับ ล้างด้วย น้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็ตากให้แห้ง แล้วก็มาไล่ซ่อมนะครับ จุดที่ อุปกรณ์นี้ ถูกน้ำนะครับ ก็มีการเปลี่ยน C ต่อลายนะครับ แล้วก็ซ่อมชุด charger นะครับ ชุด charger ที่โดนน้ำนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับ อ่าแล้วก็จุดนี้นะครับ แล้วก็ต่อลายนะครับ ก็ทีเนี้ย เราก็จะมา test กันนะครับ ว่าหลังจากเราทำไปแล้วเนี่ย ผลออกมาจะเจอการ์ดการ์ดจอไหมนะครับ เพราะว่าอาการก็คือ มันโดนน้ำแล้วเนี่ยทำให้การ์ดจอ เอ่อ NVIDIA เนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ติดตั้ง driver ไม่ได้นะครับเนี่ยครับ เอ็น สิบแปด อี นะครับ ตัวนี้ ติดตั้ง driver ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมาย ตกใจครับ สีเหลืองนะครับ ที่ตัว Device Manager นะครับ มันก็จะเจอแต่ การ์ดจอเป็น Ryzen ตัวของ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ตัวนี้นะครับ อ่า ทีนี้ ก็จะมาประกอบนะครับ ประกอบใส่ซิงค์ใส่อะไรแล้วมา test กันดูนะครับ ว่าจะผ่านไหมนะครับ อ่า ตอนนี้เปิดเข้า Windows แล้วนะครับ เจอการ์ดจอ NVIDIA แล้วเห็นไหมครับ เป็น หนึ่งหกหกศูนย์ Ti นะครับ เดี๋ยวผมต้อง run test สาม ดี ก่อนนะครับ ว่ามันจะผ่านไหมนะครับ แต่เบื้องต้นตอนนี้ก็คือ เจอการ์ดจอแล้วนะครับผม อ่า ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ รบกวนด้วยนะครับ กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับผม อ่า สวัสดีครับ